สบายดีนะครับผม สบายดีตอนแลงๆนะครับ ถ่ายวันศุกร์นะครับผม อ่านี่ก็เป็น มุมอีกมุมหนึ่งนะครับของเมืองปากเซนะครับผม นะครับ อ่าที่ช่างต๋องเว้านะครับผม อ่า ทางหน้าก็จะเป็นสนามบินนะครับ อ่าเพราะว่าเมืองปากเซนะครับเป็นเมืองน้อยนะครับยาว เลียบตามอ่า ชายน้ำของนะครับผมนะครับ นะครับตัวนั้นจะเป็นเมือง อ่าเมืองใหม่นะครับเมืองปากเซคือกันครับผมแต่ว่า เป็นเมืองที่ว่าเพิ่นสร้างขึ้นใหม่นะครับก็สิมี อ่ามหาวิทยาลัยนะครับผมแห่งชาตินะครับ นะครับนั่นนะครับผม นะครับที่ช่างต๋องนะครับ ซูมเข้ามาให้เบิ่งนะครับเป็นมหาวิทยาลัยแห่งชาตินะครับแขวงจำปาสักนะครับผม นะครับเป็น สถานที่นะครับ เมืองที่ว่า ขยายออกนะครับ ตรงทางหน้าของช่างต๋องนี่ก็สิเป็น ตึกนะครับสิเป็น สร้างเป็นโรงแรมนะครับนี่นะครับผม สิเป็นโรงแรมนะครับผม ที่ว่าสร้างบ่ทันแล้วนะครับ นะครับก็มีหลายหลายๆนะครับหลายๆหุ้นนะครับผมที่ว่ามา ลงทุนนะครับร่วมมือสร้างนะครับแต่ว่า บ่ทันสำเร็จเทื่อนะครับผม นะครับอยู่ตีนตีน ตีนเขานะครับผมตีนภูนะครับผม บรรยากาศ รอบสามโมงกว่านะครับ นะครับก็มี ลมเย็นโชยๆสบายนะครับผม นักท่องเที่ยวนะครับ แขก ต่างลาวชาวต่างแดนนะครับเพิ่นมาเล่นมาเที่ยวนะครับผม ก็ช่างต๋องก็เป็นผู้หนึ่งนะครับ ก็เที่ยวคือกันเที่ยวดินนะครับเที่ยวดินเที่ยวหัว <laughs> เวลา มางานนะครับจั่งได้ค่อยขึ้นมานะครับ ปีหนึ่งก็บ่ได้ค่อยขึ้นมาเทื่อหนึ่งเนาะครับผม นะครับ อ่านั่นก็ เครื่องบินนะครับเครื่องบินกำลังจะ แล่นนะครับ นางๆ มาเบิ่งยนต์ขึ้นพี่มาเบิ่งยนต์ขึ้นนี่ มาแม่ เครื่องบินนะครับเครื่องบินกำลังสิ take off นะครับผม
ไปใส่ ไปใส่
เด้ๆๆเด้อๆอ่าเครื่องบินกำลังสิ take off ขึ้นนะครับผมจากเลินนะครับผม จากสนามบินเนาะครับเนาะ
ไปพอ
อยู่ตามบางที่มันสิขึ้น ใช่เนาะ อ่าเพราะว่าแบตช่างต๋องก็ ส่วนจะเบิดแล้วแบตเตอรี่นะครับผม อ่าขอบมกขอบใจนะครับผมขอบคุณขอบคุณนะครับผม
ขึ้นมาไว้ค่ะ
แบตเตอรี่ช่างต๋องก็เบิดนะครับผมยังเหลือแต่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขออนุญาตซูมเข้าไปเบิดตอนนั้นนะครับผมนะครับเนาะ เครื่องบินกำลังสิ take off นะครับผมขึ้นจากเดินบิน
มันก็บ่ขึ้นจักเทื่อ
นะครับ
ให้กินแล้ว
ก็จะได้ให้ต้องประเด็นก็บันดอนดอน ดอนโผนะ บะอาจารย์ดอนโผ แม่นก็สิให้แนม
ไปกระโดดไปชี้คน